สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ มาเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นใหม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาคนที่คิดถึงถึงได้กลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ไพ่ The Fool ค่ะ เอ่อ เป็นไพ่ The High Priestess นะคะ และเป็นไพ่แปดถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะมีคนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรด้วยกันเองนะ มีชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาววันจันทร์นะคะ อาจจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา มีอายุที่ต่างกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ กรณีที่ชาวธาตุดินและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน เนื่องจากว่านะคะ กรณีแรกเนาะ เป็นกรณีที่เขาเรียกว่า เอ่อ ต่างฝ่ายต่างเติมความสุขให้กันไม่เต็ม อืม นะคะ เอ่อ พอคุยกัน พอคบกันได้สักพักสักระยะหนึ่งนะคะ ก็รู้สึกว่าการที่มีเพิ่มเนี่ย ไม่ได้ทำให้เรา หรือไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เราต้องการเขาให้เราไม่ได้ สิ่งที่เขาต้องการเราให้เขาไม่ได้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน กรณีที่สองเป็นกรณีที่ มีระยะทางเข้ามาเป็นอุปสรรค ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ อยู่คนละจังหวัด คนละอำเภอ อยู่ต่างประเทศ อะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ ซึ่งการที่จะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยเนี่ย มันดูจะยากลำบากไปซะทุกอย่าง ดูมีอุปสรรค ดู เอ่อ ไม่ได้ราบรื่น ไม่ได้ง่าย เวลาที่ไม่ตรงกัน ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือแม้แต่ระยะทางที่ โอ๊ย กว่าจะเจอกันได้ก็ต้องลางานล่วงหน้า สาม เดือนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ต้องเดินทางข้ามจังหวัดข้ามประเทศข้ามทวีปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปได้ไม่ไกลสักที มีก็เหมือนไม่มีนะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ ความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้ อ่า นะคะ หรืออยู่ในชีวิตของกันและกัน แต่ก็เปิดเผยให้กับใครรับรู้ไม่ได้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือกรณีที่มีก็เหมือนไม่มีนั่นแหละนะคะ เราจัดการทุกอย่างใช้ชีวิตคนเดียวไปไหนคนเดียวนู่นนี่นั่น ถามว่าคนอื่นรู้ไหมว่าเรา เรามีคนรักเรามีแฟน รู้ค่ะนะคะ แต่ไม่เคยเห็น ไม่เคยทราบ ไม่ ไม่เคยเห็นว่าไปไหนด้วยกัน ไม่เคยมีกิจกรรมร่วมกัน ทำอะไรก็ทำคนเดียว ไปไหนก็ไปคนเดียว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้ชาวธาตุดินเนี่ยรู้สึกว่า เออ เราอยู่คนเดียว การที่เรามีคนรักเนี่ย มันไม่ต่างกับการที่อยู่คนเดียวเลย แล้วในเมื่อ มีก็เหมือนไม่มีอ่ะ ดังนั้นไม่มีดีกว่าไหม เออ จะได้สบายใจ จะได้ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องวิตกกังวล ไม่ต้อง รู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็คือกรณีต่างๆนะคะ ที่ชาวธาตุดินนะคะ กับคนที่คิดถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่ The Lover ค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ที่ยังคิดถึงคนรักเก่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ แน่นอนค่ะว่าชาวธาตุดินน่ะมีคนเข้ามาเหมือนกันนะ มีคน มีคนเข้ามาเหมือนกัน อาจจะเป็น connection ใหม่นะคะ ที่เข้ามา พยายามหยิบยื่น พยายามทำความรู้จัก พยายามเข้าหา แต่ไม่รู้สึกว่าตัวชาวธาตุดินเองเนี่ยไม่ไม่ได้เปิดใจที่จะรับใคร เพราะว่าคุณยังคิดถึงคนเก่าไง คุณยังตัดใจจากคนเก่าไม่ได้ บางคนยังมีการแอบสืบแอบส่องแอบมองนะคะ อยากรู้ความเป็นไปของเขาอยู่ เลยไม่ได้มีช่องว่างที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่ๆที่ที่พยายามเข้าหาคุณ อืม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุดินก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่าค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สองเหรียญนะคะ สิบดาบนะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา อืม ตามหน้าไพ่เนี่ยไม่รู้สึกว่าตัวคุณน่ะยังยังลืมเขาไม่ได้จริงๆนั่นแหละนะคะ ยังมีความทรงจำเกี่ยวกับเขานะคะ เอ่อ ยังคิดถึง ยัง เขาเรียกว่ายังคิดถึงอ่ะ เออ แต่ก็พยายามเหมือนกันนะ พยายามที่จะ move on พยายามที่จะยอมรับความจริง พยายามที่จะใช้ชีวิตของตัวเองไป ไปได้อย่างให้มันปกติมากที่สุดอะนะคะ แต่บางครั้งบางทีตัวเราก็รู้สึกแบบมันเหมือนกับตีกันในหัวว่าแบบ เออ เราคิดถึงเขา เราอยากสื่อสารนะ เราอยากพูดคุย แต่อีกใจนึงก็บอกว่า ยอมรับเถอะว่ามันจบไปแล้ว คิดถึงก็ได้แต่คิดถึง ไม่ต้อง ไม่ต้องติดต่อหรอก อะไรประมาณนี้ มันจะเป็นสองความรู้สึกสองความต้องการที่ตีกันอยู่ในหัวของคุณนะคะ แต่สุดท้ายถามว่าตัวคุณทำอะไรไหมอ่ะ มัน มันไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาหรอก อืม ตัวคุณหันกลับมาพยายาม move on มากกว่านะคะ แต่ถามว่ายังคิดถึงไหม คิดถึง ยังนึกถึงไหม ยังนึกถึง อยากสื่อสาร อยากติดต่อไหม ก็อยากสื่อสาร ก็อยากติดต่อ แต่คุณก็พยายามที่จะหักห้ามตัวเองไว้ พยายาม move on ไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนรักเก่าคนนั้นค่ะ คนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร นึกถึงหน้าเขานะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ ไพ่สี่เหรียญนะคะ สองดาบค่ะ และเป็นไพ่ ห้าดาบนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนรักเก่าที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ถามว่าเขาคิดหรือเขารู้สึกอย่างไรกับคุณณตอนนี้ปัจจุบันนี้ ถามว่าเขาลืมคุณได้หรือยัง เขาก็ยังลืมคุณไม่ได้หรอกค่ะ คุณยังอยู่ในความทรงจำของเขา แต่เขาก็พยายามที่จะหักห้ามใจตัวเองเหมือนกันนะ พยายามที่จะปิดกั้นเหมือนกัน ถ้าหากว่ามีการบล็อกกันเกิดขึ้น หมายรู้สึกว่าบางคนก็มีแอบปลดบล็อกเพื่อที่จะมาส่องอยู่เหมือนกันนะคะ อืม เนาะ เพราะว่าก็ยัง ก็ยังมีความห่วงใยให้กันอยู่ ยังมีความทรงจำที่ ที่ยังนึกถึงยังคิดถึงอยู่ แต่ถามว่าจะมีการ take action อะไรที่มากมายกว่านี้ไหม ตัวเขาก็ อืม อยู่เงียบๆในฝั่งของเขามากกว่านะคะ อืม ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่ากับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่า outcome มันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่ Chariot ค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ และเป็นไพ่ห้าถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ มองว่า เอ่อ เวลาจะทำให้ระยะห่างของคุณและเขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายแล้วต่างคนก็ต่างจะถูกปลดปล่อยนะคะ กันและกันไปอย่างได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม เวลาจะช่วยเยียวยานั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีความรู้สึกเสียใจ ผิดหวัง หรือว่าเสียดายความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น แต่ก็จะยอมรับความจริงได้นะคะ ว่ามันได้จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ Justice ค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ไพ่ The World ค่ะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ไพ่ทาโร่แนะนำว่า อืม เอาจริงๆแล้วอ่ะในความสัมพันธ์เนี้ย บางคน เสียเปรียบในความสัมพันธ์นี้มานานนะนะคะ อืม ถ้าหากว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่มันต้องจบลงไป เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third ความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกทางเลือก ความสัมพันธ์ที่ต้องมี เขาเรียกว่าการให้และได้รับอย่างไม่เท่าเทียมกัน หรือความสัมพันธ์ที่เรียกร้องอยู่ตลอดเวลา ไพ่บอกว่าถ้าหากว่ามันจบไปแล้วอ่ะ คุณต้องยอมรับแล้วปล่อยให้มันเป็นไป นะคะ เพราะถ้าหากว่าตัวคุณยังถือไว้ยังยึดไว้อยู่อะนะคะ คุณจะไม่มีโอกาสเลยที่จะได้ได้ทำความรู้จักกับ connection ใหม่ รักครั้งใหม่ โอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา คุณจะถ้าหากว่าคุณปล่อยวาง อดีตไม่ได้ คุณจะไม่มีมือที่ว่างที่จะ โอบกอดอนาคตที่ สดใสและดีมากกว่าเดิม เพราะไพ่บอกว่าคุณจะได้เจอคนใหม่ๆ แน่นอน แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่ลืมคนเก่า ยังไม่กลับมารักตัวเองสักที ยังไม่ยอมรับแล้วก็ยังหมกมุ่นอยู่กับ ความสัมพันธ์เดิม คุณจะไม่มี แววตา ไม่มีที่ว่าง ที่จะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่อาจจะดีกว่าก็ได้นะคะ เนาะประมาณนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ